สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
ทำอะไรอยู่พี่คิด
ตั้งเตาครับพี่เลครับ
ตั้งเตาไปสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตั้งเตาต้มน้ำ
เค เค เจ ดี ครัวคริตจานด่วนนั่นเองเมื่อวานนี้ทำตั้งโอสไปซี่งาดำอะไรสักอย่างใช่ปะ
ไปซี่มิโซะงาดำ
มิโซะงาดำอร่อยมากๆวันนี้เนี่ยพี่คิดจะทำตั้งโออีกเมนูหนึ่ง
ใช่เป็นแบบไทยๆจีนๆ
ไทยๆจีนๆเอาซะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีแรงบันดาลใจมาจากครัวแถวคุนหมิงว่างั้น
ใช่กับน้ำจิ้มนะฮะแบบสูตรเด็ดที่ผมชอบทำกินแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมทำอยู่นะครับผมนะฮะผมใช้น้ำประมาณสักหนึ่งแก้วสต๊อกไก่นะฮะอีกหนึ่งถ้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมาลวกตั้งโอที่ห่อหมูทรงเครื่องอยู่ครับพี่เลครับ อ่ะเรามีหมูคุโรบุตะเป็นหมูสายพันธุ์ดีผ่านการเลี้ยงดูนะครับในฟาร์มปิดปลอดเชื้อมีไขมันแทรกที่แบบมันทำให้หมูเนี่ยนุ่มหอมอร่อยทุกอนูเสียงเอาออกมา
เยี่ยม อ่าอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห นี่นี่นี่แล้วเราจะมาทำทรงเครื่องนี่ผมขอหน่อยมันหมูจากหมูสามชั้นจากท้องหมูให้ให้นะให้เข้ากับเจ้าตัวคุโรบุตะพี่เลอย่างนั้น อย่าถามว่าทำไมถึง ไม่ยอม เขาเรียกว่าอะไรไม่ยอมใช้เครื่องปั่น พอละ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 พอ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 เครื่องปั่นเถอะ <laughs> เปล่าผมอยากให้พี่ออกแรง
โถ่เอ้ย
เราจะมีกระเทียมครับพี่เลครับก้านผักชีลงไปหนึ่งพริกไทยขาวนี่เลยประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว น้ำตาลเล็กน้อยหนึ่งหยิบเนื้อหมูลงและเดี๋ยวเราปั่นให้เข้ากันจบง่ายๆ คราวนี้อะไรที่เป็นเยื่อของมันที่อยู่ปุ๊บเราก็ถูกต้องเอาออกสิจ้า เรียบร้อยคราวนี้ครับพี่เลครับเรามีตั้งโอพี่เลครับผมจะเลือกใบให้พี่เลนะฮะ ห่อมันเกี๊ยวก็คือห่อเสร็จพับปีกแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วพี่เลก็พับใช่ไหมเขาก็จะติดอยู่แล้วสำหรับตัวเนื้อหมูแล้วพี่เลก็ม้วนเบาๆแค่นี้เองเย่หลังจากนั้นเรามีไม้จิ้มฟันอยู่ครับพี่เลครับ
อยู่ใส
พับพับพับเข้ามานะฮะปึ๊บ
นี่ท่านผู้ชม
สวยงาม อ่า พี่เล ลงเลยครับ แล้วดูยังไงก็ดูจนกว่าที่ตั้งโอจะเริ่มใสขึ้นลวกจนแบบเหมือนใบเขาจะแบบใสขึ้นหน่อยใช้ช้อนตัดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเอา เอ่อเอ่อไม้จิ้มฟันออกนะฮะ คราวนี้ผมจะทำน้ำจิ้มละ กระเทียมสองกลีบ พริกขี้หนู ขอใช้แค่เม็ดเดียวเลย ตักทุกอย่างใส่นี่ปั๊บแบบนี้ต้นหอมมานะฮะผมก็จะตัก chili oil ใส่ก่อนเลยประมาณสักนะฮะประมาณเอ่อเกือบเกือบหนึ่งช้อนชา เอ่อโชยุครับปั๊บ ลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชูครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยมะนาว ขอเชิญเราไม่ได้เจอเขานานแล้ว
ไม่ต้องเชิญ
ขอเชิญครับสวัสดีครับ
นายครับสวัสดีครับนาย เชิญเลยครับพี่
อยากเข้ามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว สุดยอดเลย
น้ำจิ้มสูตรเด็ดไหม
อืม มันคืออะไรเนี่ยมันเหมือนแบบ
อืม ญี่ปุ่นจีนผสม
เดี๋ยวผมขอลองบ้าง ยังไม่ได้ลองในยังไม่ได้ลองในจาน
นะฮะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้ทำกินได้ทุกบ้านแน่นอนเพราะการันตีโดยทุกเดชมนุษย์ที่กินยากหนึ่งคนที่สุดในโลก
บอกว่าผ่านก็คือผ่านนี่
อืม
อร่อยจริงเอ้าทีมงานมอง
แล้วลองทำดูเชื่อเหอะไม่ผิดหวังจริงวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับวัตถุดิบดีๆที่พี่เรจะเอามาให้อีกวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่ได้เยอะอีกประมาณสักห้าหกใบก็จบ
เป็นวัน
บ้าเลยไม่ถึงหรอก
ยืนยืนกันอยู่มาช่วยกันได้นะ เนี่ยอยู่เป็นสิบเลย เนี่ยผสมกันก็ดูไม่รู้หรอกว่า
อันไหนเป็นอันไหน
อ๋อคุณพับอันนั้นออกใช่ไหม
แล้วอันนี้ก็ของ อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
นะพอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดนะอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์เก้าโมงครึ่งหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ